อื
โห
ม
ตอนนี้พวกเราอยู่กันในแมปปลูกผักปลูกพืชทำสวนกันอีกเช่นเค
ใช
ย
่
ใช่แล้ว คือฉันจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยสวนของเรารกรกเราก็เลยเกิดไอเดียใหม่ขึ้นมา
คร
ใหม่เหรัอ
บ
เป็นอย่างไร
ก็ใหม่อยู่นะเพราะเรายังไม่เคยเล่น
เป็นไอเดียที่บอกเลยว่าจุ๊บแจงเนี่ยเขานะเข้ามาในสวนของฉันแล้วเขาหายไปประมาณสิบปีแล้วเขาก็ได้ไอเดียมาว่าเรามาเล่นซ่อนแอบในสวนกันดี
<chuckles>
นานจัง
กว่ามา
สิบปีเลยเหรอ
มาดูกันดีกว่าว่าสวนของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะนี่
อะ
สวนของน้องปางเนี่ยค่อนข้างที่จะมีพืชที่หลากหลายและพืชที่เป็นต้นใหญ่นะเหมาะที่จะเป็นการ
เออ ใช่
อืม
สร้างสร้างการแอบซ่อนที่ดีอ่ะถ้าฉั
จ้ะ
โอ้โ
นแอบอยู่ในนี้
ระวังนะ
ฮ
มีใครหาฉันเจอไหมอุ้ยเฮ้ยหายไปเลย
แค่
มันหลุบได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อน ๆ ทุกคน คือการที่เราเป็นตัวแบบเนี้ย ถ้าเราซ่อนน่ะ มันก็อาจจะหาเจอได้
ครับ
อ่าฮะ
ง่ายเปล่า เพราะฉะนั้นฉันก็เลยคิดไอเดียว่า เรามาแปลงร่างเป็นผลไม้ใน map ของเราดีกว่า แล้วก็มาซ่อน มันน่าจะสนุกขึ้นนะ
ถูก
ได้สิ
พร้อมแล้ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็จุ๊บแจงจุ๊บแจงเป็นคนหาคนแรกงั้นพวกเราทุกคนสี่คนไปแปลงร่างเป็นผลไม้กันเล
เฮ้ยแป้งเป็น
เอ้ย
ย
ฉันไปนับแล้ว
A few moments later.
เอาล่ะตอนนี้พวกเราได้ทำการเปลี่ยนชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหพี่ไม้
<chuckles>
สวัสดี
โคตรเนียนอ่ะ
เป็นไงล่ะ
นี่ตรงไหน
โอ้ยพี่กิตฉันรู้เลยว่านายจะไปอยู่ที่ไหนและน้อง
พร้อมแล้ว
อ๋อ
ปรางเอาตรงนั้นถึงน้องปรางจะไม่ใช่ผลไม้มากมายแต่ก็เนียนเยอะ
ยัง
เนียนดิ
จุ๊บแจงนับเลยนับ
เออ
หนึ่ง
หนึ่งถึงยี่สิบนะ
อุ้ย
ไป
ไปแล้วไปแล้วไป
สอง
ไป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 
แล้วไปแล้ว
ส
ไปไป
เฮ้ยเร็วหน่อย
าม สี่ ห้า
อุ้ยอุ้ย
หก เจ็ด แปด
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ต้องเป็นบ้าหรือเปล่า
โอ้ย
<laughs> เก้า สิบ
อย่าเพิ่งยี่สิบไม่ใช่หรอ
สิบเอ็ด สิบสอง อะไรก็แค่พูด สิบ สิบสาม
ไม่พี่ไม้แล้วทำไมบ้านนายไม่ปลูกอันนี้เลยอะชนิดนี้อะ
สี่
อะไร
ชนิดที่ฉัน
ห้า
อะ
เป็นอะ
สิบหก
ไม่รู้ก็
เจ็ด
easy ไง
สิบแปด
โอเค
สิบเก้า ยี่สิบ พร้อมหรือยัง
เฮ้ยไอตัวใกล้ๆฉันเนี่ย
พร้อมแล้ว
เอาแล้วนะ
จะจะพร้อมจะพร้อมก็ได้จะพร้อมจะจะพร้อมก็ได้ครับ
มุม ฉัน ตอนนี้ฉันใช้มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง นะ อื้อฮือ
อืม
สล็อต
ดมจากกลิ่นแล้วเนี่ย น่าจะมีคนอยู่แถว ๆ ฉัน
สล็อตทำมา
อืมหนึ่งคน
ทำทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันฉันมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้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 ย
ไหนดูสิ มีตัวอะไรแปลก
ตอนนี้ฉันเห็นฉันเห็นตัวละครเดินอยู่ขอบขอบนะเดินอยู่ขอบขอบ
ๆไหมนะ อืม ใช่หรือเปล่า?
เฮ้ยฟ้ามืดแล้วฟ้ามืดแล้ว
ฟ้าจะมืดแล้ว
เฮ้ยไอ้ฟ้ามือจะทำให้พวกเราได้เปรียบฟ้ามือทำให้พวกเราได้เปรียบ
อุ๊ยมีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
จริงเปล่า
อุ๊ย หายากเหมือนกันนะ สวนเนี่ย
อุ้ย
โอ
ไม่มีหรอก้
นี่ระดับ easy ไง
อุ้ยเขาหนีกันไปหมดแล้ว
ระดับ easy
มันหนีกันได้ด้วยเหรอ ฉันมองข้างบนก่อน เราต้องดูจากระดับ
เฮ้ย
ระดับสายตาของเราอยู่ข้างบน
เฮ้ยโอ้เห็นเห็นเลย
เขาเดินขึ้นไปข้างบนเขาอยู่ข้างบนตรงนั้น
ดีนะที่เป็นดอก
จุ๊บเจ๊
ดอก
อยู่ข้างบน
<laughs>
<chuckles>
จุ๊บแจงเห็นใครบ้างไหมอะตอนเนี้ย
ฮะ อืม ฉันก็ค่อนข้างตาถั่วอยู่นะ ฉันมองไม่เห็นใครเลยอะ
จุ๊บแจงไม่เห็นแต่แป้งเห็นนะ
พี่แป้งเห็น
<laughs>
อย่าอย่าอย่าสถานที่ที่ฉันอยู่เนี่ยฉันบอกเลยว่ามันมันมันถึงมันไม่ค่อยเนียนถึงมันจะไม่มีผลไม้ชนิดนี้แต่ก็โอเคอยู่
แจงด้วยเหรอ? ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ?
เออมีได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่ผลไม้ด้วยฉันเป็นผัก
ฉันเห็นพี่ไม้แล้ว
เขาอยู่เลยนะ
พี่ไม้อยู่นี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้พี่ไม้
<laughs> ขามันโผล่อะ <chuckles> พี่ไม้ลงมาเลย
โอ้พี่ไม้
ฉันเจอแล้วหนึ่งคน
เอ้ย
<chuckles>
อะไร
เจอแล้วหนึ่งคนออกไปเลย
โอ้ย ต้องมีใครใจสั่นสักคนหนึ่งแหละหลังจากที่เจอ
ไหนดูสิ อืม
ใกล้ๆเลยเนี่ยโอ้โห
มีใครไม่เนียนบ้างนะ แถวนี้มีคนอีกหรือเปล่านะโอ้โฮ
อยาก
ไม่มี
สวนพี่
spoil
แล้ว
ไม้นี่รกเหมือนกันนะเนี่ย
จังเลย
ไม่มี มีบ้าอะไรล่ะ
ใครจะมาหนึ่งมันเนียนไม่มี
อืม เฮ้ย มีคนขำ มันมีคนขำอยู่แถวนี้
<laughs> มันใกล้มากเลยจุ๊บแจง
ฉันเห็นฉันเห็นมันเดินไปแถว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 ริมต้นกระบองเพชรอ่ะมันอยู่ตรงนู้นมันแถวสีทองอ่ะทุกคนระวังด้วยไม่ได้ไม่ได้ทุกคนระวังด้วยมันอยู่แถวต้นเบอร์รี่มันอยู่แถวต้นเบอร์รี่ระวังด้วย
เออ เอ้ย
ไอ้คนนั้นมันอยู่ไหนวะ อยากรู้จริง ๆเลยมันอยู่ไหนเนี่ย
ดากอนเอ้ยดากอนฟูดดูกันดากอนฟูด
ทุกคนระวังด้วยมันอยู่ใกล้กบ
สายลับสายลับ
อืม
ฉันเป็นผักสายลับอยู่นะ
ว่าหา
หัวใจจะวาย
หาเกิน
หัวใจจะวาย
<chuckles>
<laughs>
หาเกิน
เจอไหมเจอไหมสรุป
<chuckles>
เจอไหมอะ
ฉัน <chuckles>
กูว่าเจอแล้วแต่มันไม่พูด
อะไรอะไร
พูดไปเถอะนะ
เออ
อะไร
ไม่เห็น ไม่เห็นอะ
เห็นไปเถอะนะ
เอาตรง ๆ นะ ออกมาเหอะ น่าสงสารน่ะ อยู่ตรงเนี้ย เป็นไรอะ <chuckles>
อย่าอย่าโอ๊ยกว่าจะเห็นกว่าจะเห็นแครอทสายลับอ่ะมันมันใช้เวลานานอยู่นะไปก็ได้วะ
นายเป็นอะไรอะ ออกไป
แครอทเหรอ
สายลับเหรอ
นายเป็นแครอทเหรอนะโอ้โห
ปากใส่
เออ เหลือไอ้ปางกับพี่กิต
นี่หนูเป็นแครอทสายลับ
ปางกับพี่กิตอยู่
เฮ้ย
อ
แสดงว่าหนูก็เนียนมากเลยนะเนี่ย
ืม
เฮ้ยเฮ้ยหุยโคตรเนียนโคตรเนียน
เฮ้ย
ใครอะ
อะไรอะ
เฮ้ย
ปังปังอย่างนี้เหรอ
เห็นพี่กิตปะพี่ไม่เห็นพี่กิตปะ
มันมีคนหนึ่งเนียนมาก
โคตรเนียน
เนียนมากเลย อีวานเนียนอย่าง
เฮ้ย
number one
เนียนเลย
จริงเหรอ?
น่ะหนูบอกเลย number one นี่นี่ดูดูจากตรงนี้ดูจากสายตาตรงนี้เห็นไหม
อีวานน่าจะโนหนึ่งอะนะบอกงี้เลย
โอ้โห
เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย เลยเหรอ พี่กิตเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ?
โอ้สุดๆเลย
มากมากมาก
เฮ้ยอยากเห็นเลยอ่ะ
ฉันไม่แครอทสายลับ
อืมโอ
มองรอบๆ
เรา
้
มองรอบๆ
ใส่รับ
รู้สึกร้อน
อืม
รู้สึกร้อนนะ
อืมร้อนนะ
ไหนนะ อยู่แถวนี้เหรอ?
เอาจริงๆนะ มันจะมีมันจะมีอยู่พืชพืชพันธุ์อยู่สัก หนึ่งอันที่แบบว่ามันหายใจได้
กระเพื่อมไหม กระเพื่อมไหม?
กระเพื่อมนิดนึง
เพื่อมอยู่จากที่ฉันมองอยู่ตอนนี้กระเพื่อมมากแครอทสายลับ
โอ้โห
ฉันจะไม่บอกว่าฉันอยู่ตรงไหนแครอทสายลับ
<chuckles>
อุ๊ย
เฮ้ยไปไปตามหาปางดีกว่าพี่ไหมตามหาปาง
ปางอยู่ไหนยังไม่เห็นปางเลยตอนเนี้ย
ของหนูตาแป๋วเลยหนูไม่ได้
เฮ้ยไอ
โอ้ยปาง
เอาตาออกด้วย
คือคือคือปางก็ไม่
ดูก่อนดูก่อน
คือสิ่งที่ทำไมไม่มันมันทำไมไม่มี
อืม โอ้โห ไม่เห็นได้ไงเนี่ยโอ้ยปาง
ปางคือสิ่งที่ ปางคือ
ทำ
อะไร
สิ่งที่ทำไมไม่มีอ่ะ
รังเหรอทำรังทำรังบนต้นไม้เหรอเราอ่ะ
ตาหนูแป๋วมากเลยมันไม่เจอหนูได้ไง วะเนี่ย
คุณแจงครับคุณมีเวลาอีกแค่สองนาที
อุ๊ยคุณมัน
นาที
นะฮะ
ยากอยู่นะ คุณลอง คุณลองมองมุมคนที่ หนึ่ง สิ มันยากอยู่นะเนี่ยบอกเลย
คุณมีเวลาอยู่สองนาทีนะครับเราจะเริ่มนับถอยหลังณบัดนี
อ้า
้
ยสองนาทีเองเหรอ
จับเวลาให้ครับ
อยากได้ตัวช่วยไหมอยากได้ตัวช่วยไหม
<gasps> อยากได้ตัวช่วยคะ มีไหมครับ?
อ่าตัวช่วยของพี่กิตคือ กลมตัวช่วยของปัง
<chuckles>
อืม
คือกลม
โอ้ กลมหมดเลย
โอ้
ดับเบิล
มี
ลมหมด
โฮ
ผลไม้หลากหลาย
กลม
Garden
ชนิดที่กลม
โอ้โฮ ผมซูมออก
ไม่เฉียดเลยเหรอ?
ซูมออกนี่เห็นปางเลย
<laughs>
ขอมอง ขอมอง ตอนเนี้ยขอมองจากมุมสูงก่อน เพราะว่าตอนแรกอะอยู่แต่มุมต่ำ ไม่ได้มองมุมสูงเลย
อ่ะ
ขอมองมุมสูงแป๊บ
เดี๋ยวขอขึ้นไปมุมสูงด้วย
อ่ะ
อื
อืม มุม
ผม
ม
เขาจะเห็นไหมนะ
ยังไงผม
เฮ้อ
ฉันผู้เป็นแครอทสายลับ ฉันมองเห็นการเคลื่อนไหวของพี่กิตและน้องปลาง
<chuckles> โอ๊ย ผมเคลื่อนไหวแค่การหายใจเท่านั้นแหละนะ
แล้วจะไป จะไปอยู่ตรงนั้นทำไม
ทำไมล่ะ?
เอาจริงๆส่วนผมไม่รกนะแต่ปางนี่อื้อหือรกอยู่นะลุงลัง
มันเนียนจริงนะมันจิตมันเนียนมากนะปางอะ
เออมันอยู่ใช้ได้อยู่นะ
หนูจะบอกว่าหนูใบ้หนูใบ้อะใบ้ใบ้
หาไม่เจอเลยอะ
ถ้าขอดูจากมุมสูงหน่อยแล้วกันนะ
ก่อน
อืม
หนูอยู่กับผลไม้มีกลิ่น
<chuckles>
อยู่ไหนนะ
เฮ้ย
คือฉันน่ะพยายามหาผลไม้มีกลิ่นอยู่
พี่กิตอยู่ไหนนะ
แต่มันแบบมันมองไม่เห็นเลยอะ
<laughs> ตรงนั้นมันลุงลังอยู่นะ
อืม
เออมันรกอะ
โอเค ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบวิอนุญาตให้จุ๊บแดงเป็นมองจากมุมตัวละครได้ครับ
โหต้อง
ตอนนี้เราจะนับนะครับสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหก
เฮ้ย ไอ้ปาง ฉันเจอมันแล้ว มันอยู่ตรงนี้ มันเป็นรังผึ้ง มันเป็นรังผึ้งอยู่ตรงนี้
พึ่งน้อย
<chuckles> ออกไปเลย
ยี่สิบ สิบเก้า
ไอ้กิจมันอยู่ไหนวะ?
สิบแปดสิบเจ็ด
อืม
สิบหกมีคนหายใจระริน
โอ๊ย
อืม
สิบห้
<laughs> ละลิน
<chuckles>
าสิบสี
อื่ ม
สิบสาม
เฮ้ย
สอง
โคตรเนียนอะ
รัวระริน
นับถอยหลังครับสิบเก้า
อืม <chuckles> อืม
แปด
<laughs> อึบอึมเลยนะ
เจ็ด
อืม
อึบอึม
หกห้าสี่
อืม
สามสองหนึ่งหมดเวลาเป็นจำนวนหนึ่งคะแนนครับ
โอ๊ ย อยู่ไหน
อึบอึม
อยู่ไหนอะ
นี่ครับพี่กิตได้ทำการกระโดดแล้วครับจุ๊บแจง
โอ้โฮ
กลมมาก
ครับ
ฉันเป็นมะพร้าว
ต้นมะพร้า ว
มะพร้าวทองค
<chuckles>
ตลกอ่ะ
ฉันพูดตรง ๆ นะว่าฉันน่ะเล่นแบบนี้อะ น้ำตาฉันไหลเพราะว่าฉันใช้สายตาเพ่งนานมาก
ทำไมอะ? โอ้โฮ
ำโอ้โห
สุด ๆ
นี่เป็นไงแล้วรอบเมื่อกี้นะคะจุ๊บแจงได้ไปแค่สามคะแน
เอ๊
น
ย
รอบต่อไปพี่กิตจะเป็นคนหาต่อไปเพราะเมื่อกี้ได้ปล่อยยิ้งฉุบกับจุ๊บแจงพวกเราเปลี่ยนชุดเป็นพืช
โอ
และตอนนี้การซ่อนแอบรอบที่สองนะคะ เป็นส่วนของพี่กิตถ้าพร้อมแล้วพี่กิตนับเลย ไปเร็วไปเร็ว
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห
สี่
โอ้ย
เฮ้ยเร็วอ่ะ
ห้า
เร็วเกินขอยี่สิบวิขอยี่สิบวิ
หก เจ็ด
หัว <chuckles> มันไม่มีที่เข้า
แปด
โอ้ยพี่กิตสวนพี่
เก
โอ้โห
กิต้ไม่มีไม่มีที่หายใจเลยหนูว่าหนูเข้าไปไม่ได้ช่วยด้วยหนูเข้าไปไม่ได้
า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
เฮ้ยหนูติดอยู่ในสวนพี่กิต
ไม่มีที่หายใจ
พี่กิตหนูติดอยู่ในสวนพี่กิต
สิบสาม
เฮ้ย
สิบสี
ชิบหายแล้ว
่
พี่กิตสวนพี่กิตรกมากสวนพี่กิตรกมาก
สิบห้า
โอเค
นับนับนับเขานับต่อ
สิบหก
เฮ้ยแล้วหนูหล่นลงมาอีกแล้ว
นับต่อ
สิบเจ
พี่กิตหนูข็อหนูขอขโมยของพี่กิตหน่อยนะ
ด จะขโมยมาทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เพราะมันมันเกะกะมันขึ้นสถานะอยู่นั่นแหละ
<chuckles> เฮ้ยฉัน
อ๋อ
ฉันพร้อม สล็อตนายว่าไง นายพร้อมยัง?
ผมบ้าอะไรล่ะ
สล็อตไม่
สิบแปด
อีกแล้วเหรอ
โอเคโอเคพร้อมพร้อมพร้อม
โอเคไป พร้อมแล้วนะ
มันไม่ควรนะสล็อตเนี่ยมันไม่ควรนะ
มุมมองบุคคลที่หนึ่ง
ได้ละ
เอาลิงผมทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
ที่หนึ่งนะ สล็อตที่หนึ่ง
อืม อืม
หวาดเสียวหน่อยๆ
อ
ตอนนี้พวกืเราทำการแอบในบ้านพี่กิตเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าบ้านพี่กิตเนี่ยนอกจากจะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคือสถานะผลไม้ของบ้านพี่กิตน่ารำคาญมาก
ม หาจาก
อืม
มันอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
มีแต่น้ำแข็งเต็ม
รุงรัง
เลยอ่ะ
ไปหมด
หยุดอย่าพึ่ง
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฟาง
เฮ้ยพี่
มีการหยุดด้วย
เฮ้ยฟาง
มีการหยุดด้วย
เดี๋ยวอะ
ปังมาโดนเจอแล้วเหรอ
มันเข้าไม่ได้อ่ะบ้านพี่กิตมันเข้าไม่
ฟางโดนเจอ <laughs> โดนฆ่า
โอ
ได้อ่ะ
้ ย
รุงรัง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะพี่ไม้
ฮะ
<laughs> ถ้าเจอถ้าถ้าเราถ้าเขาเจอนายเขาจะเจอฉันด้วยนะมันมันใกล้กันมากเลยนะเมื่อกี้ฉันเห็นแวบ
แล้วทำไมนายต้องมาอยู่ข้างฉันตลอดเป็นบ้า
ๆคือฉันก็ไม่มีที่ไปเหมือนกัน
โอ้ผมติดออกไม่ได้
เอาติดตัวเองอีก
<laughs> บอกแล้วนี่มันสวนบะเออปางมะเขือเทศหายไปแล้วนะครับมะเขือเทศหายไปแล
ติดตัวเอง
อื้
ว
ออกมาแล้ว
อุ๊
ม
ครับโดนแล้ว
ย เจนจะใบ้ให้ฟังนะว่าเจนจะไม่ได้เกาะอยู่ในพืชชนิดเดียวกับที่แจงเป็น อา
เฮ้ย
อืม
อื
โอ
ม
้
มีหายใจหืดหอบแล้วแถวนี้
โอ้อะไรวะโอ้โห โอ
โอ้้
โอ้
คือมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วมันเดินลำบากไง
ว้า ว
มันโดดยากไง
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นแหละ
โอ้
มันเจอ
พี่กิตคิด
อืม
เร็วมากอ่ะ
ว่า แถวแถวนี้มีมีหัวใจที่มันเต้นบ้างไหมหรือว่ายังไงดี
ผมเห็นต้นอะไรที่มันหายใจอยู่หนึ่งต้น
<laughs>
มันอยู่บนยอดมะพร้าวนั่นเอง
พูดลักษณะออกมา
ไอ้นี่ สล็อตออกมา <chuckles> ข้าวโพด
<laughs>
ข้าวโพด
ก็พูดมาไง
ข้าวโพด
ทำไมไม่เคยเห็นเหรอนี่
โอ๊ย เกลียด
ข้าวโพด
นี่อัปเดตใหม่นะข้าวโพดข้าวโพดใหม่กำลัง
โอ้โห
coming นะเนี่ยข้าวโพดใหม่
โอ้โหแบบใหม่เหรอเนี่ย โคตร
แบบไปแบบสับ
ทำไมแบบสับสับเกิน
โอ้โห ข้าวโพดมันอยู่บนยอดมะพร้าว
เฮ้ ย ปางอะเราเราพลาดแล้วอะเราเฮ้ยเดี๋ยวเราไปตามหาคนอื่นมาดีกว่าไปไปไปวนรอบๆวนรอบๆ
เอาตรงนะก็
คือเอาจริงวางยากอ่ะ
ก็ค่อนข้างมั่นใจว่านายก็อาจจะไม่เห็นฉันอยู่ดี
เฮ้ยเฮ้ยปังปังปังมานี่ปังปังมานี่ปังมานี่ปังดูนี่ดูนี่เฮ้ย
เขาเห็นได้ไง อ้าวผมตก อืม
ปังมองจากมุมนี้นะมองตรงไป
อ๋อ
เห็นยัง
หนูค่อนข้างตาถั่ว
โอ้โอ้
หมอตกไปหมอตกไป
ติดติด
เฮ้ยอันนั้นมันไอ้นี่ มันเม่น
ครับครับเล่นก็เล่นเล่นก็ได้เล่นก็ได้อะไรพี่กิตอย่านะพวกเราไม่ใช่ข้าวโพดสายลับนะพวกเราไม่ได้บอกจะ
อืม พี่ไม่เห็น
spoil ใครสักหน่อย
นายอะเป็นข้าวโพด
เออ
ไปดูจุ๊บแจงดีกว่า
สายลับคือจริง
อ๋อเจอแล้ว
จุ๊บแจงอยู่ไหนเนี่ยจุ๊บแจงเธอ ไอ้ก่อนหน้านี้ไอ้จุ๊บแจงมันเป็นอะไรวะ
เออจุ๊บ จุ๊บแจงอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือนพี่ไม้มันเป็นเหมือนเหมือนพี่
เอาเอาตรงๆนะ
เฮ้ยเจอจุ๊บแจงแล้วเงยหน้าก็ไม่เจอเฉยเลย
ไม้เลย
เงยหน้าก็ไม่เจอเฉยเลย
อ้าว
ไหนจุ๊บแจงอยู่ตรงไหนขอดูหน่อย
นี่นี่ บนต้นมะพร้าวเอ้ยไม่ใช่ต้นต้นไผ่ต้นไผ่
อ๋อ
ไหนฮะ
เงยหน้าก็ไม่เจอเฉยเลย
ไหนวะ
นี่ไง
นี่จะไปข้างบน
โอ้โหจุ๊บแจง จุ๊บแจงตรงนั้นไม่ใช่เอ่อต้นไผ่ไม่ได้งอกออกมาเป็น มะม่วงนะครับคุณสุกงอมเกิน
ก็มันติดอยู่กับมะม่วงอะนายดูดิ
เออ
เอ้ยเออแต่มันติดกับมะม่วงมะม่วงบ้านพี่กิตโคตรใหญ่อะ
มันก็เนียนอยู่นะ
เออ
แต่มันเนียนนะ
เออ
ต้นถั่ว
มันเนียนเลยอ่ะ
ใหญ่เกิน
พี่กิตครับเหลือพี่ไม้คนสุดท้ายนะคะคุณจะหาเจอหรือเปล่า
เออ ต้นถั่วก็ใหญ่
เมื่อครบสามคนเราจะนับเวลาสองนาทีนะครับปฏิบัติเราจะเริ่มจับเวลา
อืมโอ้โห
หนูว่าไม่เห็นตัวพี่ไม้หรอกแต่หนูเห็นชื่อ
<laughs> อย่าดูชื่อดิ
ฉันเห็นทุกอย่าง ฉันเห็นทุกอย่างที่ขวางหน้า
อยู่ข้างฉันนั่นแหละไอ้สล็อตเนี่ยนะ
เราจะเริ่ม
มันเนียน
อืม
จับเวลา
มากเลยอ่ะ
ปึ้ง
โธ
นี่นะครับสองนาทีนะครับผมคุณมีเวลาแค่สองนาทีเท่านั้นนะในการที่จะหาพี่ไม้ต่อไป
่ อุ๊ย โอ๊ย
ครับเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังสิบวิสุดท้ายนะครับ
อืมต้องดูว่าต้นไม้หายใจหรือเปล่า
เออ อ่ะสิบ
โอ้โหฉันบอกเลยว่าพี่ไม้ไม่หายใจหรอกเพราะอะไรรู้ป่ะมันเกาะ
เก้า
เออใช่จริง
อืม
มันเกาะอยู่แต่ว่าอาจจะมีแขนตองแต่งเล็กน้อย
เฮ้ยอย่าดูแขนดิ
มีแขนห้อยด้วยเหรอ
ห้อยๆหน่อย
อ๋อโห้ย
อืมอ่ะโห้ย
นี่ครับเราติดตามชีวิตพี่กิตนะครับว่าเขาหาเจอหรือเปล่านะครับตอนนี้เขากำลังหาอยู่แถวๆต้นเอ่อ
อุ้ย
แก้วมังกรนะฮะ
มันหายากจริงๆ
หาค่อนข้างยากนะครับเขากำลังเดินเข้าไปในสวนของ
ส่วนอันลกลุงลังของเขา
ต้นไผ่นะฮะเขามีการปีนแล้วครับเขามีการปีนนะฮะ
โอ้ผมเห็น
พี่กิตพี่กิตหนูมีวิธี
เขาเริ่มหาจากที่
เฮ้ย
แล้ว
ผมเห็นแขนแขนใครห้อยอยู่เนี่ยไอ้มะม่วงนี่ใครนะฮะออกมา
สูงเขาเริ่มหาจากที่สูง
<laughs>
เห็น
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ออก ออกไปออกไปเลย
<laughs> ไม่ใช่ผม
เย้ แล้วเราพี่กิตได้ทั้งหมด
โอ้ยยังไม่ต้องนับด้วยซ้ำ
สี่คะแน
โอ้จังหวะ
น
เย้
แขน
เก่งมา
เออ
กเก่งมากเก่งมากเก่งม
ผมเห็นจังหวะ
ก็ขยันห้อยแขนจังนะ
าก
จังหวะต่อไม้แขนแบบแกว่งแขนพอดีเลยเห็นไง
เฮ้
<chuckles>
ย